สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องกรณีพ่อแบมเบิกความว่า เห็นลูกของชัยพล เอาโทรศัพท์ไปให้ชัยพลจริงๆในสวนยางตอน 7 โมงกว่าๆนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะขยายเรื่องนี้อย่างไร ค่ะหลังจากที่ฉันตั้งคำถามกับสาวิตรีว่า ในฝั่งของจำเลยเนี่ยมีใครไปยืนยันไหมว่าตอนเอาโทรศัพท์ไปให้เนี่ยเห็นพ่อยืนคุยกับพ่อแบมสาวิตรีให้สัญญาณเหมือนกับว่า มีแต่ไม่สุดนัก แล้วก็เป็นพยานละอ่อนดิฉันก็เลยเข้าใจ ว่าเนี่ย ลูกนายชัยพลคนโตที่เอาโทรศัพท์ไปให้พ่อขึ้นเบิกความยืนยันว่า ได้เห็นพ่อแบมเพราะว่า ชัยพลเบิกความว่าเขากับพ่อแบมยืนคุยกันในระยะ1 เมตรนะคะคุยกัน5 นาทีในระหว่าง5 นาทีนั้นลูกชายคนโตเดินเอาโทรศัพท์มาให้ว่าหัวหน้ากล่องโทรมาหาแล้วตัวเองก็เลยคุยโทรศัพท์กับหัวหน้ากล่องในขณะนั้นลูกชายยืนรออยู่พ่อแบมก็อยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นเด็กกับพ่อแบมก็ต้องห่างกันประมาณ1 เมตรตามที่ชัยพลเบิกความดังนั้นเด็กจะต้องเห็นพ่อแบม ก็เลยอยากรู้ว่าเด็กเบิกความอย่างนั้นหรือเปล่าปรากฏว่า เด็กก็เบิกความว่าได้เห็นตามที่สาวิตรี ตอบคำถามมานะคะ เช้าวันนี้ใหม่ชารวันก็ออกมา ตอบเอาเรื่องรายละเอียดมากกว่านั้นที่สาวิตรีได้ไลฟ์กลางคืนคือเอามาโต้ตอบว่างั้นเถอะแล้วก็มีส่วนหนึ่งพูดถึงพยานพ่อแบมกับเด็กว่าตัวพ่อแบมเองก็เบิกความว่าเห็นเด็กเอาโทรศัพท์ไปให้พ่อจริงๆคำนี้ของใหม่ชารวัน ทำให้ฝ่ายจำเลยเนี่ยเฮมากเลยว่าพ่อแบมโกหกพ่อแบมยอมรับแล้วว่าเจอกับชัยพลในสวนยางตอน 7 โมงกว่าจริงๆไม่ใช่ตอน 9 โมงกว่า ซึ่งดิฉันได้พยายามอธิบายว่า ถ้าพ่อแบมเบิกความอย่างนั้นจริงๆต้องไปดูรายละเอียดว่าเห็นเด็กในสถานการณ์ไหนเห็นเด็กอย่างไรเห็นเด็กขณะที่ตนเองยืนคุยอยู่กับพ่อของเขา แล้วเด็กเอาโทรศัพท์มาส่งให้หรือเห็นเด็กในสถานการณ์อื่นเช่นตัวเองกำลังอยู่หน้าบ้านกำลังจะออกไปหรือกลับเข้ามาถึงบ้านแล้วเลยเห็นเด็กอยู่ในสถานการณ์ไหน เดี๋ยวเราไปดูคำตอบกันชัดๆค่ะดิฉันคิดว่าดิฉันมีคำตอบชัดๆว่าพ่อแบมเห็นเด็กในสถานการณ์ ที่ อยู่ตรงหน้าบ้านไม่ใช่เป็นสถานการณ์ที่ยืนคุยอยู่กับไอ้พวยตามที่ไอ้พวย ให้การเบิกความเอาไว้นะคะ เดี๋ยวไปดูว่าดิฉันมีอะไรเป็นพยานหลักฐานในสมมติฐานอันนี้นะคะ
ปรากฏว่าวันนี้มีคนหนึ่งชื่อว่าคุณภูเป็นนามสมมุติฮะ คนหักล้างข้อมูลลุงพลหมดเกลี้ยงเลยฮะ คุณภูเปิดใจกับทางอมรินทร์ทีวีเป็นครั้งแรก บอกว่าที่ลุงพลอ้างว่าเจอพ่อแบมวันที่10ไม่ใช่ วันที่10พ่อแบมอยู่กับฉัน ดังนั้นลุงพลจะมาบอกว่าพ่อแบมเจอวันที่10และจำคาดเคลื่อนไม่ใช่ความจริงถามว่าคุณภูให้ข้อมูลกับเราบอกว่าวันที่10เขาอยู่กับ พ่อแบม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นลุงพลจะมาอ้างแบบนี้ไม่ได้เราก็ถามภูต่อว่าภูเอาจริงๆนะเรื่องนี้สำคัญภูบอกรู้วันที่10พ่อแบมอยู่กับฉันทำอะไรอยู่
คือเขามาทำงานกันค่ะ เป็นการรับจ้างก่อสร้างอยู่ตั้งแต่เช้าจนกระทั่งเย็น 7 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น เป็นไปไม่ได้ที่ลุงพลจะไปเจอพ่อแบมตอน 9 โมง
อ้าว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ลุงพลยืนยันมาตลอดว่าผมเจอพ่อแบมวันที่10ไม่ใช่เพราะภูบอกกับเราว่าวันที่10ตลอดทั้งวันเนี่ยพ่อแบมทำงานอยู่ที่
บ้านของนายบอสซึ่งเป็นสามีของคุณภูค่ะ
นี่ ก็คือแสดงว่าพ่อแบมอยู่ตั้งแต่เช้ายัน 5:30 นลุงพลมาบอกว่าเจอพ่อแบมได้ยังไงตอน 9:20 นนั่นก็ทำให้น้ำหนักพ่อแบมวันนี้มันมีน้ำหนักมากขึ้นว่าเฮ้ยหรือวันที่เด็กหายลุงพลอยู่แถวตรงแถวบ้านพ่อแบม คุณภูพูดนะฮะลองฟังนี่เป็นข้อมูลสำคัญอีกอันหนึ่งฮะ
11นี่ลุงพลบอกว่าเจอพ่อแบมอยู่สวนยาง7:10ใช่ไหม แต่มันไม่ใช่อ่ะพ่อแบมไปหานี่ก็10 โมงไป7:20
อย่างเห็นลุงพลเคยให้สัมภาษณ์ว่าพ่อแบมจำผิดหรือเปล่าจะเป็นวันที่8หรือวันที่9หรือเปล่า
นี่เป็นบทสัมภาษณ์และน่าจะเป็นคำให้การของ เมียนายบอสนายบอสเนี่ยเป็นบ้านที่ว่าจ้างพ่อแบมไป ทำบ้านให้นะคะซึ่งเขาก็ไปทำวันที่9วันที่10ซึ่งในตอนแรกเนี่ยไอ้พวยพอรู้เรื่องพ่อแบมบอกว่าพบตัวเองในสวนยางตอน 9:20 ไอ้พวยยอมรับว่า 9:20 แต่ไม่ใช่วันที่11เป็นวันที่10เมียในบอสก็เลยบอกว่ามีคนไปถามเมียในบอสตำรวจก็มาถามนะคะ แล้วก็นักข่าวก็ไปสัมภาษณ์ต่อเมียนะบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกวันที่10พ่อแบมเนี่ยมาถึงที่นี่ตั้งแต่7 โมงกว่าแล้วก็อยู่ทั้งวันตลอดทั้งวันเพราะฉะนั้นจะไปเจอไอ้พวยตอน 9:20 ตามที่ไอ้พวยพูดเป็นไปไม่ได้ส่วนวันที่11ถ้าไอ้พวยบอกว่าเจอพ่อแบมวันที่11ในช่วงเวลาประมาณ 7:10 7 โมงกว่าๆนะคะ อันนั้นก็เป็นไปไม่ได้อีกเพราะว่าพ่อแบม มาหาตัวเองที่บ้านมาถึงที่บ้านประมาณสัก7 โมง 7 โมงกว่าๆแล้วก็คุยกันนิดหน่อย15 ถึง 20 นาทีจากนั้นพ่อแบมก็ กลับไปเพราะว่าวันนั้นพ่อแบมมาถามว่ามีงานไหมตัวเองก็บอกว่าไม่มีงานคุยกันนิดหน่อยแล้วพ่อแบมก็กลับไป ซึ่งตรงนี้นางภูยืนยันว่า พ่อแบมน่าจะกลับไปถึงบ้านตัวเองคือออกจากบ้านเขาได้ประมาณ 7:20 น่าจะไปถึงบ้านตัวเองประมาณ 7:30 นั่นก็คือว่าจากบ้านนายบอสกับบ้านพ่อแบมใช้เวลาประมาณ10นาที ถ้าพ่อแบมไปถึง 7 โมงคุยกัน นิดหน่อย15นาทีนั่นก็คือพ่อแบมต้องออกจากบ้าน ก่อน7โมง อะไรประมาณนี้นั่นก็เป็นพยานปากหนึ่งที่บอกว่าในวันที่11ตอน7โมง7โมงกว่า7โมง10 7โมง15พ่อแบมไม่ได้อยู่ในสวนยางไม่สามารถจะอยู่ในสวนยางและคุยกับไอ้พวยได้นะคะ อันนี้เป็นปากหนึ่งของเมียในบอสที่ยืนยันนะคะจากนั้นก็ยังมีอีกปากหนึ่งที่มายืนยันเรื่องนี้ก็คือเมียของพ่อแบมเองค่ะเดี๋ยวไปดูภาพกันนิดหนึ่ง ค่ะอันนี้เป็นอีกข่าวหนึ่งของอมรินทร์ที่ไปสัมภาษณ์เมียพ่อแบมนะคะเมียพ่อแบมยืนยันว่าตัวเองตอนเช้าวันที่11นั้นน่ะประมาณ7โมงก็ขี่รถพาพ่อแบมเนี่ยไปส่งบ้านในบอสเพื่อจะไปถามว่ามีงานไหม แล้วก็คุยกันกับในบอสอยู่พักหนึ่งในบอสก็ออกมายืนยันเมียในบอสก็ยืนยันนะคะว่า เนี่ย ได้คุยกันกับพ่อแบมในช่วง7โมงกว่าๆนิดหน่อยแล้วก็บอกพ่อแบมว่าไม่มีงานเขาออกจากบ้านนะคะไปถึง บ้านในบอสประมาณ7โมงกว่าอะไรอย่างนี้นิดหน่อยเรามองซะว่าเอาไปสัก 7:20 คุยกันสักเล็กน้อยแล้วก็พ่อแบมก็กับเมียก็กลับมาที่บ้านนะคะ ส่วนในภาพข่าวนี้นะคะเมียพ่อแบมก็บอกว่ากลับมาถึงที่บ้านเวลาประมาณ 7:20 จากนั้นพ่อแบมก็เตรียมถังยาฉีดหญ้าอะไรขึ้นไปฉีดหญ้า ท้ายสวนยางตรงเนินเขานะคะสวนยางมันจะยาวไปมันก็จะเป็นตีนเขามันก็จะสูงขึ้นไปนั่นแหละค่ะ นี่เป็นปากคำของเมียพ่อแบม เรามาดูเวลาว่า หัวหน้ากล่องโทรมาแน่นอนที่สุดมันมีระบุอยู่ในโทรศัพท์ 7:15 โทรมาลูกชายรับโทรศัพท์อยู่แล้วก็เลยเดินข้ามถนนเอาโทรศัพท์ไปให้พ่อพ่อแม่บอกว่าพ่อไป กระตุ้นยางอยู่ในสวนหน้าบ้านเด็กก็เอาโทรศัพท์ไปให้พ่อคุยกับหัวหน้ากล่อง มีการเอาไปให้อันนี้จริงๆสมมุตินะคะรับ 7:15 ถามแม่ แม่บอกให้ไปตรงสวนยางหน้าบ้านดังนั้นเด็กระหว่างที่ข้ามไปหรือเดินไปก็น่าจะในช่วง 7:15 ถึง 7:20 นาทีซึ่งเป็นจังหวะที่พ่อแบม กับเมียพ่อแบม กลับมาถึงบ้าน 7:20 7 โมงอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อย เวลามันไม่ fix นะคะแต่ถ้าเราใช้ตัวเลข fix ก็คือ 7:20 เอาตามที่เขาว่านั่นคือจุดที่พ่อแบมเบิกความว่าเห็นเด็กเอาโทรศัพท์ไปให้พ่อจริงๆนั่นคือพ่อแบมกลับมาถึงบ้านแล้วได้เห็นอาจจะได้เห็นตอนขี่มอเตอร์ไซค์มาหรือได้เห็นตอนจอดรถหน้าบ้านแล้วก็เลยเห็นเด็กเดินข้ามถนนจากบ้านตัวเองมาที่สวนยาง เอาโทรศัพท์ไปให้พ่อ จะได้เห็นในสถานการณ์นี้มากกว่าที่จะได้เห็นเพราะว่าพ่อแบมยืนคุยกับไอ้พวยตอน 7 โมงกว่าๆคุยกัน5 นาทีแล้วลูกเอาโทรศัพท์มาให้ก็ได้เห็นพ่อแบมอยู่ตรงนั้นด้วยเพราะว่าช่วงเช้า ช่วง 7 โมงพ่อแบมไม่ได้อยู่บ้าน ช่วง 7 โมงพ่อแบมไม่ได้อยู่บ้าน ไป บ้าน ที่ตัวเองรับจ้างทำบ้านอยู่นั่นแหละค่ะ มีพยานยืนยันมีเมียมีเจ้าของบ้านมีเมียเจ้าของบ้านยืนยันว่าประมาณ 7 โมงพ่อแบมมาถึงคุยกันแป๊บหนึ่งพ่อแบมก็ออกจากบ้านไปโดยที่เมียของนายบอสบอกว่าพ่อแบมน่าจะถึงบ้านสักประมาณ 7 โมงครึ่งนั่นเป็นการกะประมาณนะคะเพราะเขาบอกว่าคุยกันประมาณ 15-20 นาทีซึ่งมันอาจจะมากหรือน้อยกว่านั้น ก็ได้ แต่จุดที่แน่ชัดที่สุดก็คือ 7 โมงกว่าที่ไอ้พวยบอกว่าคุยกับพ่อแบมอยู่เนี่ย เป็นไปไม่ได้ แต่พ่อแบมยอมรับว่าเห็นเด็กเอาโทรศัพท์ไปให้พ่อเขาจริงๆต้องเห็นตรงจุดหน้าบ้านหรือจุดที่ถนนนั่นแหละค่ะ ตรงนี้ดิฉันคิดว่าพ่อแบมมีพยานยืนยันชัดเจนกว่า ดังนั้น ตามที่แม่สาวิตรีพูดว่าเด็กยืนยันว่าเห็นพ่อแบมแต่เป็นการยืนยันแบบไม่ค่อยสุดนักเพราะจริงๆเด็กไม่ได้เห็นค่ะ มันน่าจะเป็นบาปบริสุทธิ์ เรื่องที่เกี่ยวกับพ่อแบมและไอ้พวยเนี่ยดิฉันว่าที่น่าสนใจก็คือว่า ในชั้นสืบสวนสอบสวนไอ้พวยให้การอย่างไรเพราะมันเคยให้สัมภาษณ์ว่าที่มันคุยกับพ่อแบมพ่อแบมเนี่ยไปฉีดกำลังฉีดยาฆ่าหญ้า อยู่ในสวนยาง ซึ่งไอ้เรื่องฉีดยาฆ่าหญ้าในสวนยางดิฉันคิดว่าไอ้พวยมันไม่ได้เห็นตรงนั้นหรอกค่ะเพราะว่าพ่อแบมมาฉีดยาฆ่าหญ้ากลับไปถึงบ้าน 7:20 กว่าจะเตรียมยากว่าจะเตรียมถังไอ้พวยน่าจะออกจากสวนยางตอนเช้าไปแล้ว นี่แหละค่ะทำให้ดิฉัน เคยพูดไว้เสมอว่า ถึงแม้ว่าไอ้พวยมันจะได้เข้าไปกระตุ้นยางจริงๆตอนเช้าแต่ถูกขัดจังหวะโดย หัวหน้ากล่อง เลยทำให้มันต้องกลับเข้าไปอีกทีหนึ่งตอน 9 โมงกว่าหลังจากที่กลับจากรับพระมาแล้วนะคะมาถึงบ้านประมาณ อาจจะ 9:22 ความจริงอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะคะมีเวลาเยอะแยะมากพอที่อาบน้ำอะไรเสร็จแล้วแล้วคิดว่า ไปกระตุ้นยางซะหน่อยอย่างที่พ่อแบมบอกว่าชุดที่เขาใส่มันไม่ได้ชุดของคนกรีดยางเขาอาจจะอาบน้ำอะไรก่อน แล้วก็เลยไปกระตุ้นยาง คงจะถือโอกาสว่ายังพอมีเวลาเหลือเรากระตุ้นยางซะหน่อยดีกว่า แต่ปรากฏว่ามันมีอะไรที่มาขัดจังหวะการกระตุ้นยางอีกครั้งหนึ่งจนได้ เลยทำให้กระตุ้นไปได้แค่6ต้น ในตอน 9 โมงกว่านะคะ จากนั้นจึงต้องรีบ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 ที่จะ ไปรับพระเวลา 9:22 นี่เป็นเวลาที่น่าสงสัยมากก็ตกลงเป็นเวลาออกจากสวนยางวัด GPS เป็นเวลาที่กลับมาถึงบ้าน หรือเป็นเวลาที่ ไอ้พวยกระตุ้นยาง อะไรแล้วจะไปกระตุ้นยางแล้วเมียบอกว่านี่ระวังนะมันอะไรอย่างนี้มันคือ 9:22 เป็นเวลาอะไรกันแน่ ทุกอย่างนี่นะคะจะถูกเปิดเผยในวันที่มีคำพิพากษา ครบเสร็จสิ้น ฉบับเต็มออกมาเราจะได้รู้คำตอบทุกอย่างในระหว่างนี้เราก็วิเคราะห์กันไปตามที่มีข้อมูลที่ใครเอามาเปิดใครเอามาพูดใครเอามา เผยแพร่เราก็วิเคราะห์กันไปตามนั้นค่ะดูกันไปเป็นเปราะๆดูรายละเอียดด้วยในกรณีที่ตอนนี้ฮือฮากันว่า พ่อแบมเองยังยอมรับว่าเห็น ลูกของจำเลยเอาโทรศัพท์ไปให้ ดิฉันได้มาชี้แจงว่าน่าจะเป็น เห็นเพราะว่าตัวเองกลับมาจากข้างนอกไปบ้านในบอสมาถึงบ้านประมาณ 7:20 ก็เป็นจังหวะที่เด็กข้ามถนน เดินเข้าสวนยางไปเอาโทรศัพท์ไปให้พ่อแบมน่าจะได้เห็นในลักษณะนั้นค่ะ